ครับ อิสลามอนุญาตการบริจาคอวัยวะหรือศพเช่นการอุทิศดวงตาหรือไม่หรือบริจาคทั้งร่างกายเพื่อเป็นการศึกษา อิสลามมีทางออกตรงนี้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ขอแก้ความเข้าใจก่อน เพราะว่ามีพี่น้องของเราบางคนบอกว่า ถ้าบริจาคตาไปแล้วเดี๋ยววันกิยามัตจะไม่มีตาดู อ่าบริจาคอะไรอ่ะ ตับไตไส้พุงไปแล้วเดี๋ยววันกิยามัตจะไม่มีเนี่ยเข้าใจผิด ถามว่าเข้าใจผิดยังไง ต่อให้เราเก็บไว้ให้ครบส่วนพอตายไปแล้วฝังไปไม่นานเน่าแล้ว ไอ้ตาดีๆของเราเนี่ยเน่าแล้ว ร่างกายของเราปกติเนี่ยเน่าแล้วถามว่าวันกิยามัตเนี่ยจะเอาร่างเน่าๆเนี่ยเหรอไปใช้ ใช่ไม่ใช่ พอตายไปพอฝังไปเนี่ยดินมันกัดกินเน่าเปื่อยไปหมดแล้วนบีบอกอวัยวะในร่างกายของมนุษย์เวลาฝังลงไปแล้วยักกุลุตุรอบดินมันกัดกินจนกระทั่งไม่เหลือละอิลลาอัจบุซะนับเหลือเพียงส่วนเดียวในร่างกายที่ยังคงอยู่ในวันกิยามัตคืออัจบุซะนับเง่าของกระดูกก้นกบนิดเดียวเนี่ยของใครของมันยังอยู่และในส่วนนี้ของแต่ละคนเนี่ยอัลลอฮ์จะมาเกิดร่างเขาให้ใหม่ มาเกิดร่างใหม่อาลาซูรติอาดัมในรูปลักษณ์ของอาดัมโน่นสูงหกสิบศอกเท่ากันหมดเลย เพราะงั้นในวันกิยามัตน่ะเกิดด้วยร่างใหม่นะไม่ใช่ร่างนี้เพราะงั้นที่เข้าใจว่าบริจาคตาเดี๋ยววันกิยามัตจะไม่มีตาดูไม่ใช่ เข้าใจผิด เพราะงั้นเอาพี่น้องดูสิถ้าในกรณีของเพื่อการบำบัดรักษาเพื่อรักษาไว้ซึ่งอีกชีวิตหนึ่งเราให้ได้ไหม เอา ลูกอาจารย์อามัดเป็นไตวาย อาจารย์อามัดก็มีสองข้างละกูก็เท่านี้แล้วเว้ยจะอยู่ดุนยาอีกกี่วันก็ไม่รู้เองเอาไปก็เองจะได้เอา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 ไตให้ลูกข้างหนึ่งได้ไหม ได้อ่า ถ้าในกรณีเพื่อการบำบัดรักษาเอาให้เลือดได้ไหม นี่เขาขาดเลือดให้เลือดบริจาคเลือดได้เมื่อบริจาคได้รับได้ไหม ให้เลือดกาเฟสเอามาไว้ในตัวเรามันจะรำไหมล่ะโอ้โหเราคิดเยอะใช่ไหม เราคิดเยอะตอนนี้ ยกเว้นในกรณีอาจารย์หมอ อาจารย์หมอก็คือร่างของคนตายอ่ะที่เขาเอาไปชำแหละเอาไป อะไรอ่ะ เพื่อเพื่อเพื่อศึกษาอ่าในในวงการแพทย์เขาเรียกอาจารย์หมอใช่ไหม อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ถ้า ในกรณีที่ บ้านเมืองเราเนี่ย มันมีเยอะแล้วจนกระทั่งไม่มีที่จะดองไม่มีที่อะไรเขาไม่วาญิบที่เราจะต้อง ไปบริจาคร่างกาย จะเอาอวัยวะ